ใครนะแต่ทำไมมีคนมาตั้งสาระกับข้าวรอหรือว่าท่านน้าจะรู้ว่าเราได้เดินทางมาแหมท่านน้าเนี่ยรู้ใจจังเลยก็ดีกำลังหิวอยู่พอดีถ้าอย่างนั้นถือวิสาสะกินสักหน่อยก็แล้วกันโอ้โหมีแต่กับข้าวหน้ากินทั้งนั้นเลยอันไหนก่อนดีนะเนี่ยอันนี้ก่อนแล้วกัน ไปไปพี่ไปเร็วไแล้วอร่อยด้วยรีบรีบมาเลยโอ้ยอิกเดียวเองพี่จะค่แคุณแม่ไม่เห็นนันวเข้าไปรแล้วก้าควยได้เนพูดเ่ไม่้เลยก็ไม่รู้แมรับคนงานเข้ามาใหม่หรือเปล่าเนี่ยคนงานจะข้าคนนี้

รับนี้เป็นสำรับของคุณพ่อของฉันเองค่ะคุณเลิกเห็นบปะหมดแล้วไม่ไม่ไม่กินหรอกค่ะคือว่าฉันแค่จะมาบอกคุณไงว่าคุณแบบกอดกอดกอดไม่ไม่ว่าเงียบไปเงียบไปเรื่องหล่อเมื่อกี้ทำอไรขอบคุณพ่อมาแล้วนะทนายคะพอได้แล้วฉันบอกว่าให้พอไงคุณผู้เยอเรีย่หรอฮะฉันต้องสาวพูดดีๆด้แล้วนะ ลองลองหิวน้ำใช่ไหมจะว่าทยนอิ่มแล้วพี่จะลอยังไงเนี่ยไม่ีการแล้วนี่พี่คุยแบบนี้ไปดูเรื่องสักทีให้งั้นพี่บีได้ท่านราจทูมาสิไปเร็วอะไจะย้โถไอไ้